เอาละฮะงั้นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็พบกับผมนะSunkunG Gamingครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้เราก็มีเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Minecraft นะฮะในเกมที่มีชื่อว่า Turf War นั่นเองนะเป็น EP 2นะฮะ โอเคเริ่มแล้วเริ่มมาเริ่มแล้ว โอเควันนี้เราอยู่ทีม Red นะฮะ วัน ตอนที่แล้วเราอยู่ทีม Blue มาวันนี้เรามาอยู่ทีม Red มั้ง เอ้ย หรืออ๋อครั้งที่แล้วเราอยู่ทีม Red เหมือนกันนะฮะผมลืมขอโทษขออภัยนะฮะ โอเคเราก็ต่อมาเลยครับ กำแพงข้ามขั้นนะฮะโอเคต่อ ทุกคน <laughs> เริ่มต่อสู้ได้ครับ เอาเสียสละเวลามาทำ กำแพงให้เพื่อนนะฮะก็ไม่เป็นไร ถือว่าดีนะฮะถือว่าเป็นคนดีมาก คนดีมีเสรีในสังคม ยิงแป๊บผมฝึกธนูมาดีในสกายวอล จะแพ้ไม่ได้ โอ้โห เมื่อกี้ธนูผ่านหน้าไปเลย มากลับมากันต่อ โอเค เฮ้ยไม่โดน ไม่โดน เอ้ยโดนคนไหนไม่รู้ คนไหนไม่สนใจ เอ้ยโอ้โหทำไมตายเร็วจัง เฮ้ยครั้งนี้เราแพ้แน่เลยชัวร์ ชัวร์ป้าว่าเราแพ้นะฮะ โอเคถ้าเราคิวได้36นะถุยใครมันจะคิวได้ โอเค มาอีกกระดึบหนึ่งแล้ว เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยอย่ายิง ขอร้องอุ๊ยโหเต็มบ้องตูดเลย มาต่อมัน มา โอเคเข้ามานี่เข้ามานี่โอเคครับนะมินิเกมไมเพก อาจไม่ได้เจอเลยนะฮะยกเว้นล็อบบี้หลัก ผมว่าได้เจอกันเดี๋ยวเราปึ๊บ ทำไมธนูแม่งไม่ออกไปเลย บิวไทม์ reload ให้แม่นก่อน เหรอ โอ้โหแม่งยังไม่โดนเลย
นายบอกอะไรไปบ้าง ก็ทั้งหมดเลย เรื่องรอยนิ้วมืออดีตของนายทุกเรื่อง ก็ฉันไม่มีทางเลือกทางอื่นเลยนี่จ๊ะ
เอ้ยปุ๊ด กระเด็น
ฉันจะเริ่มด้วยคำถามทดสอบก่อนเพื่อเช็คทางอารมณ์ของคุณ กรุณาตอบว่าใช่ในทั้งสองคำถาม คุณคือนักสืบแจ็คโคใช่หรือไม่
ใช่
คุณเคยปีนเขาเอเวอเรสต์ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเต็มเต็มครับ โอ้ย
โอเค
ชิปเป่งเนี่ยมันเดินหน้าใกล้มาถึงเราแล้วครับ
เริ่ม
โอเค
เป็นตำรวจมา7ปีแล้วใช่ไหม
ทีมแดงเหลือ 34บูเหลือ36กรัม
คุณรู้หรือเปล่าว่ารอยนิ้วมือคุณอยู่ใน
กำมิลีโอทีมเลสเหลือ36แล้วอุ้ย
คุณปิดบังข้อมูลที่มีประโยชน์
เหลือ 36ต่อพื้นที่นะฮะอุ้ย
คุณยิงคริสโตเฟอร์เมนาร์ดใช่หรือไม่
ทำไมแรงอย่าง ทีมเลสเหลือ38ของพื้นที่
เพื่อป้องกันตัวเองใช่หรือไม่
มา พื้นที่เราก็ลองคิดดูนะ 36บวก34เท่าไหร่
คุณกล้าเห็นภรรยาของคุณใช่หรือไม่
ไม่
นะ
คุณเคยฆ่าคนใช่หรือไม่
76 ได้ 10 3 3ได้
คุณเคยฆ่าคนที่ตำรวจเช็ครู้
6 โน่นนี่เป็น7นะเพราะเราว่า 70 พื้นที่
ผมว่าเราไม่ต้องการสืบสวนนี่เลยนะ
เอ้ย
เรา
70ต่อพื้นที่นะฮะที่มาเล่นทับวอลเนี่ย
นั่นแหละคือคำตอบของผมล่ะ
โอ้ย ยิงไม่โดนเลย
อย่าช่วยตัวเองนะสิแจ็ค เป็นไงครับ
ฉันเคยเห็นอะไรอย่างนี้
เอ้ยทำไมกระเด็นไกลยัง
ว่าจริงค่ะ
งั้นผมขอถามหน่อยนะครับ
โอ้
ใครโกงมาจากพัสดุนี้
ก็เป็นไปได้นะคะ
ทีมเล่นเหลือ 30 ชิปเป่งแล้ว
เข้าคุมอารมณ์ไว้ให้ได้ทั้งสองเลยนะคะ คือที่
มันจะโต้กลับมาแล้วมันไม่เกี่ยวกับผู้เล่นนะว่าจะมีกี่คนน่ะ ตอนนี้ผู้เล่นทีมเรามีไม่ค่อยเยอะเลย
ต้องสงสัยนี่สิจะทำให้เราซิแตกต่อหน้าแฟนๆของนายเลย
เขาต้องบอกก่อนว่าแผนไหนผมมีมากเหลือเกิน
ลองยิงไกลดู โอ้มันยิงไกลไปช
อ๋อเหรอิ
ปเป่งแล้ว
เช่นใคร
อัยการไง
อ๋อเหรอ
เขาบอกแกไม่ควรจะไปที่เกิดเหตุเพราะลูกชายเขาบอกแกผลักลูกชายเขาทุบกระจก
ผมสงสัยแต่ว่า คุณแฟรงค์ดูเป็นคนเดียวที่ทำคุณผมก็ยิงกระบาลลูกเขาหรือเปล่าคนนั้นน่ะ
เราเปลี่ยนไปแล้ว สืบสวนภายในกำลังมองแกอยู่นะแจ็คซึ่งหมายความว่า
เฮ้ยโอ้โหเข้าไปไม่ได้นะฮะ
จะให้นายพักงานจนกว่าเราจะแก้ปัญหานี้เสร็จเรียบร้อย
มาเอสเหลือ34
ใช่ คุณเองก็รู้ดีว่าผมกำลังถูกใส่ร้ายอยู่
มา
จริงไหมล่ะ
ไปหมดแล้วลูกแกเคลียร์ของนายฟัง
โอ้ทีมเลสเหลือ31ชิปเป่งทีมเลสเหลือ28ไม่ผ่านแน่เลยครับ
เพราะฉะนั้นส่งบัตรกระต่ายตำรวจมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ แล้วก็บอกที่อยู่ที่นายจะอยู่
เราต้องกู้สถานการณ์กลับมานะ ไม่รู้ว่าจะแพ้เปล่า
เมื่อกี้คุณฉีดใส่ถุง
เอ้ย โอ้ยชิปเป่ง ทีมบูแม่งนั่ง42ครับ เราโอ้โหเรากองทัพเราตีตื้นไม่ได้แน่เลยครับจริงๆ
เสาร์อาทิตย์กับกลุ่มคนที่โบสถ์นะ
กองทัพเราตีตื้นไม่ได้นะ
เราเช็คอย่างละเอียดแล้ว ไม่มีทางที่เขาจะทำงานสองครั้งสุดท้ายนี้ได้
โทษเหรอครับ
นายบอกฉันดีกว่า เขาฟ้องแย่งลูกกับอดีตเมียเขาอยู่แต่ไม่ต้องการให้เขาพบลูกบ่อยๆ
อุ้ยมาอุ้ยโห
ฟังเลยนะ
ทีมเลสเหลือ25ไม่ทันแน่เลย โอ้โหมันแข่งกับเวลาด้วยครับเนี่ย
ยะมาที่นี่มา8 เดือนหลังจาก
โอ้โหไม่ทันแน่เลยครับ
การก็เริ่มเกิดขึ้นที่นี่
บางทีเราควรจะฟังเขาอธิบายก่อนดีกว่านะครับ
อะไรกันนี่นะเริ่มใจอ่อนแล้วจิมมันไม่แปลกนะนายบอกฉันเองไปสืบสวนภายในจัดการเถอะเรากำลังตั้งข้อหาเขาในตอนนี้
ตกลง
เฮ้ยแกนะ โยหาเขาไว้นะ แล้วนายจะซวยไปด้วย
ทำไมมันยิงไม่โดนวะ เฮ้ย ยิง อุ้ย ทำไมมันยิงเราได้ ผลมันออกมาแล้วครับท่านผู้ชม ทีมเรดแพ้ครับ ชัวร์ มีเพียงแค่ซ้อนแห่งเพลิง ซ้อนแห่งเพลิงแปะแกดินะ อุ้ย ยิงสวนกลับมาด้วย โอเค อุ้ยจู โอ้โห กี้เกือบชิงกลับมาได้แล้ว ไอ้นี่ไม่ขยับอะ ไอตัวที่ผมเดินผ่านไปเมื่อกี้มันไม่ขยับ โอ้โห มัน50เรา20โอ้ย 26มันจะเหลืออีกอันเดียวอยู่แล้วเนี่ย ไม่ขยับมั่งเลยอะนะ อุ้ย ตีตื้นกลับไป อุ้ย ตีตื้น ตีตื้นจาก20ต้องเป็น30ขึ้นอ่ะ ยิง เอา36ก็ได้ เอา34ก็ได้จริงๆ เฮ้ย มันจะบวกเหรอ โอ้ยเชี่ย โอ้สาตีตื้นมาได้มากนะครับ โอ้ไอเนี่ยแม่งยืนเฉยเลยนะ เหมือนมันจะไม่เกี่ยวอ่ะ จริงๆ อุ้ย อุ้ย ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ อุ้ย ยิงมัน triple โอ้โห มันยิงเราได้อย่างเดียวเลยอะนะฮะ เนี่ยไอ้นี่แม่งยืนเฉยเลย นะ ไม่ช่วยเลยมึง ผลมันออกมาแล้วนะ ว่าเราต้องแพ้นะฮะ อุ๊ย โอ้โห ตายอีกแล้วนะฮะ เราแพ้แน่เลยเจง ไม่มีใครเล่นทับวอลชนะนะครับ นอกจากเพื่อนเราจะมาช่วย
จงไปหาอะไร
23อะชีสไก่
เดียวเอง ไม่มีอะไร โยงใยที่ท่านเกี่ยวกับแม่โรสโรมันได้หรอกครับ
อุ้ย ยิงกูกลับไป ไม่โดน ไอเสื้อเขียวอ่ะแม่ง
ที่ลบหลักฐาน
เล็งกูอยู่นั่นแหละ ต่อต้านไอเสื้อเขียวนั่นก่อน โอ้โหเสื้อเขียวทำไมมันหนายังวะ เออนั่นแหละ โอ้เชิด เหลือไม่ค่อยเยอะนะครับ เฮ้ยเหลือทีมสีแดงเหลือผมคนเดียว เฮ้ยเออใช่เหลือทีมสีแดงเหลือผมคนเดียววะ ไม่อาจจะใช่ นะฮะเหลือผมคนเดียว เหลือมันด้วยเอาจริงๆ เอ้ย
เป็นไรครับพวก แล้วมันมีชีวิตอยู่เนี่ยฮะคุณเป็นนายไง แต่ก็ไม่ใช่คราบน้ำตาโอ้ยไม่ใช่หรอกพวก
ยังไม่ถึงเวลาเหรอ
น้ำตามันชอบรั่วมาเวลาฉันหาวแค่นั้นเองน่ะ
โอเคเดี๋ยวเราถอยทัพกลับมาก่อน เล่นยังไงอ่ะ
ฉันบอกฉันไม่เป็นอะไรนะนั่นต้องการอะไรกันแน่ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรก็ลงไปเลยสิ
ได้เวลายิงต่อครับ
คือเกิดอะไรขึ้นถ้ามีฆาตกรโรคจิตอยู่คนหนึ่ง ก็ฆ่าคนเราตั้งชื่อเขาว่าเกรกอรี่
เอ้ย โอเคเรากู้มาได้41แล้ว
เขาไม่จิตใจที่ชั่วร้าย
มาครับเรามาร่วมมือกัน
เขาก็เลยฆ่า
เฮ้ยชิปเป่งแล้วกำเบยกระเตือเปียก ก็ยิง เออนั่นแหละ กู้ไปได้47แล้ว
คนและหนึ่งในนั้น
เออเอาคืนมาให้หมดนะฮะ
รู้ได้ไงมันเป็นมือโปรเราจะร่วมมือโปรทำงานยังไง ฉันเจอไอ้นี่ในบ้านของซอนยาโรสลอ
อุ้ย มาเอ้ยมาดิ
จอที่จะหาเงินโดยบริษัทเดียว
มาดิ
แฟรงค์เดวอเรนมีส่วน
59แล้วเหลือ11เออนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละครับ
ซอนยาโรสลอเป็น
ยิงเข้าไปเพื่อน
เรือทำธุรกิจในรัสเซียมันก็มีเหตุผลที่เขาจะจ้างคนอย่างเธอ
สีแดงเหลือ2คนแต่ก็สู้ครับ
ผลอะไรเหรอ อาวุธเคมีหรือ
เอ้ยอย่ามาพึ่งบังอย่ามาบังสิ โอ้65เหลือ5ครับเหลือ5ยิงลูกสุดเรียบร้อย โอ้ my goodness สีแดงชนะแล้ว ไงนะ โอ้ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับผมคือคนที่ ทีมสามารถกู้เติมมาได้
แต่ถ้าเราช่วยกัน
เป็นไงครับ
รู้แน่
นี่โคตรหล่อครับโอเคครับผมสำหรับมินิเกม Turf Wars วันนี้ก็สนุกมากเลยนะตัวเองเป็นคนกู้คนเดียวเลยนะฮะ กู้ให้จาก 28 เหมือนกระจอกง่อยๆกลับมาตั้ง 65 ครับ
แต่ฉันจะกลับไปดูหนังเรื่องนี้ต่อให้จบ
โอ้โหถือว่า เก่งจริงไม่ได้โม้ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ของแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของผมสวัสดีครับ